สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ นะครับอยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งครับ วันนี้ผมก็เอารถมาจอดบ้านครับวันนี้ ก็ จะล้างจอแล้วครับพอดีผมไม่ค่อยสบายนะครับนี่ ได้ยินเสียงรถหกล้อไม่รู้ทีมงานไหนมาวิ่งครับเทข้างๆบ้านครับ เอ้า ทีมงานไหนนี่ หืม นี่ทีมงานไหนรถใครเนี่ย ฮะ ยา เสียนนท์เสียนนท์รถใครคันหนึ่ง ว่าฮีงอะฮีง มาเทใกล้บ้านผมเลยครับนี่ เสียเฮงเสียเฮงนี่เทหลังบ้านตรงนี้ อันนี้ก็บ้านผมครับนี่ ไหนดูที่เทเขาหน่อยสิ โน่โน่ไอ้ฮี นี่บีบแต่เซลด้วย วันนี้ผมจะล้างจอแล้วครับ โอ้ยอยู่เลยอีกเตะดิ เตะปิ๊กปิ๊ก ออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเทบ้างนะ แล้วก็มีเสียนนท์ ไอฮิง จะล้างจอดแล้ว <laughs> จะล้างจอดได้ไหมปวดขา นี่นี่ ตับไฟใส่ด้วย